ว้าว ว้าว ตบ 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 ตบ
อย่าเร็วเกินไปอย่าเร็วเกินไป
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะมาทำอะไรบ้าง ผมจะมาขับเรือแฮกเกอร์ เทคนิคในการสร้างมันก็ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้สร้างยากนะครับทุกคน เรือมันลอยได้ยังไง นี่คือเทคนิคที่หลายคนถาม อ่า เรือเป็นรูปทรงประมาณนี้นะทุกคน แต่เดี๋ยวเรา เอ่อ ลบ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 ไปหมดเลยนะทุกคน โอเค ลบทุกสิ่งทุกอย่างไป เราจะมาสร้างใหม่ สิ่งแรกที่เราต้องใช้นั่นก็คือ บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ไม่ใช่ เราต้องหานี่มาก่อนทุกคน หาเสาสามต้น เสาสามต้นก็มันจะมีความจำเป็นตรงที่ว่าเราจะเอามาตั้ง ตั้งได้นะทุกคน เรามาตั้งใกล้ๆแล้วกันนะ คือแบบมาปุ๊บเจอเลย อ่า ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็หาบล็อกอะไรมาก็ได้ ซึ่งผมเอาเป็นบล็อกสีดำเพราะว่ามันน่าจะสวยดี แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่เสาของเราเหมือนเดิม อยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ เปลี่ยน เปลี่ยนแนวเสานะฮะ ให้ บ้ามากบาย ไม่เอา เอาใหม่ อ่ะ อย่างงี้ ผมกดผิดทุกคน ติดให้มันแบบ ติดให้มันแบบเท่าๆกันนะ ผมไปสร้างเสาตรงนั้นหรือเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god เราต้องติดให้มันเป็นแนวนอนนะคะ เราจะได้ หมุนหมุนได้
อย่าลืม Anchor Block
ใช่ ใช่ทุกคน เราต้อง บล็อกแต่ละบล็อกนะครับ เราต้องมาทำเป็น anchor block ตรงนี้ด้วยนะทุกคน รวมถึงเจ้าสิ่งสิ่งนี้ด้วย หลังจากนั้นทำไง หลังจากนั้นเราก็ลบตัวสร้างไป อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็มาสร้างตัว ตัวนี้ ตอนนี้นะทุกคนเรามาหันให้มันตั้ง ตั้งขึ้น โอ้ my god เล่นในมือถือมันก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ ไอตัวนี้โผล่มาได้ไงเนี่ย
I'm sorry.
อ่ะ โอเค เราได้ประมาณนี้แล้ว เราก็เตรียมบล็อก บล็อกกาวไว้นะทุกคน จุด เราต้องหาตำแหน่งให้มันแบบพอดีนะครับ หรือว่าใกล้เคียง แล้วก็นั่นแหละ สตันเราไว้อย่างนี้ เออ
แต่มันก็
ไม่เป็นไรแล้วทุกคน เดี๋ยวอันนี้ ผมออกเรือเลยไหม
ออกเลย
ออกเรือเลย เรามาลองใช้ดูว่ามันใช้ใช้ได้หรือเปล่านะ
ทางขวา
อยู่ทางนี้นะทุกคน อ๋อว้าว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 เครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เฮ้ย โอ้ไม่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 ว้าวว้าวมันเร็วเกินไปแล้ว มันเร็วเกินไปแล้ว มันเร็วเกินไปแล้ว มันเร็วเกินไปแล้วบาดจะรูดแป๊บ ไม่ได้อะไรเลย ศูนย์สามสิบ ได้มาแค่สามสิบแค่นั้นแหละทุกคน เอาใหม่ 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 โหลดมาใหม่ ผมควรจะย้ายมันมานะเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้ เออยังจะมาตั้งให้นะฮะ ก็ด้วยความหวังดีนี่แหละครับ <laughs> ลัชเลย ผมจะไปกับตุ๊กตาสองตัวนี้ อ้าว พี่จะไม่พร้อมเหรอ sorry <laughs> น่าสงสารคุณวิทย์อะ ไม่เป็นไรนะคุณวิทย์ ไม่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 มัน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 สูงเกินไปครับทุกคน ย้อนเข้าไปย้อนเข้าไปย้อนเข้าไป นี่นี่คือศาสดาอันสูงสุด
อะไรคือหยุดก่อนเข้าร้านเชิญท่านวัดค่ะ วัดอะไร
มันพิมพ์ผิดไง
ไม่เป็นไรวิทย์ไปตัดเสียงเอานะ
ทีมงานโดนแล้ว
อัดเสียงอยู่
โอโอเค โอเค
ไม่เป็นไรหรอก
ตอนตอนนี้เราเราลดระดับต่ำลงไม่ได้นะครับ ไม่
ตึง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 
ทุกคนช่วยด้วย
ตึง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  ตึ้งว้าวเฮล
Oh hell no What it is?
ขอลองมาชิม
อ่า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  กดครับ วันนี้ดวงมันอาจจะไม่มานะทุกคน เท่าไหร่ ยี่สิบ ขอบคุณ อ่ะ เราลองไปให้ถึงสักครั้งหนึ่งนะ ลองไปให้ถึงสักครั้งหนึ่ง
ว้าว
คุณวิทย์พร้อมแล้วบอกนะคราวหน้า คุณวิทย์เขาหน้าไปถึงแล้วนะทุกคน
ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
โดดขึ้นมาด้วยความเฟี้ยว
เปิดกล้อง เอ้ยเงิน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 
โอเค เราออกเลย เฮ้ย เราก็อย่าอยู่สูงและต่ำเกินไปนะทุกคน แล้วก็มัน มัน ผมรู้สึกว่ามันหมุน หมุน หมุน หมุนไปได้แบบ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ โห โอ้โห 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่ อย่าบัก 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 ไม่เอา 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 โอ้โห ว้าว ว้าว ตบ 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 ตบ
อย่าเร็วเกินไปอย่าเร็วเกินไป เออ
โอเคทุกคน ในที่สุดวันนี้เราก็มาถึงนะครับ หรือว่าผมไม่ได้ขับ ขับเรือมันมานานแล้วก็แบบ เปิดประตู เปิดหีบ เปิดหีบสีทองของข้าออกมา เอาละวันนี้เป้าหมายจริงๆของเรานะครับ คือ การมาแจกโค้ดนั่นเองที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอามาใช้ได้หรือเปล่านะ อ่ะ ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองโกเอง แสดงว่าเราอาจจะพลาดไปสักด่านหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวโค้ดกันตรงนี้เลย
ปิด ไป
Redeem Code โค้ดตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษเราจะไปที่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตัว D ตัวพิมพ์ใหญ่ นี่ ได้ได้มาห้าโกนะครับ โอเค โค้ดตัวแรกผ่านไปแล้ว โค้ดตัวที่สอง
เท่ากับแล้วก็ดีใช่ไหม
ใช่ โค้ดตัวที่สองเท่ากับ แล้วก็ P ตัวพิมพ์ใหญ่นะทุกคน อย่างนี้ จิ๊ด ได้มาอีกห้าโก
เท่ากับแล้วก็ T ตัวใหญ่
อ่า โอเค อันที่สาม Hi เดี๋ยวเรารอคุณวิทย์ก่อนนะ
โอเค
อันที่สาม Hi เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ Hi เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลย
ให้
Hi
ห้าโก
ใช่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ต่อไปเนี่ยมันต้องเริ่มของจริงนับบัดนี้แหละ อ่า เราถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ Squid Army ถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะทุกคน ได้มาอะไรบ้าง ยี่สิบสองโก แล้วก็ ยี่สิบสองบล็อกน้ำแข็ง อ่า นี่เป็นไง ของแท้เริ่มมา ของแท้เริ่มมา เดี๋ยวรอคุณวิทย์ก่อน
เออว่ะลืมมาแล้ว
อ่า อันถัดไปมันก็ต้องเจ๋งขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
เราเริ่มจากเล็กๆไปอันใหญ่ๆครับ C H I L L
C แล้ว
T
T
H R
H R
T H R I L L เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็เว้นวรรค was เว้นวรรคอีก here redeem อ่า ได้ผู้มาหนึ่งอันนะทุกคน
เออ <laughs>
ต่อไปเป็นตัวพิมพ์ใหญ่มาแล้วนะทุกคน Fuzzy Fuzzy Friend นี่ F R I E N D นะทุกคน เขียนอย่างนี้ เดี๋ยว friend เราต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า ประมาณนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องได้ ไม่ มันต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กเหรอ ไม่รู้ หรือว่าผมเขียนผิด เอาใหม่ เอาใหม่นะ ตัวพิมพ์เล็กเปล่า ไม่ใช่ แล้วตัวพิมพ์ใหญ่ถูกต้องแล้วทุกคน วิทย์ได้ปะ
ไม่ได้นะ
ถ้าไม่ได้ Code นี้มันก็ เอ่อ อาจจะมาผิดก็ได้นะฮะ เออ ใช่ อาจจะไม่ได้นะ ข้ามอันถัดไปนะครับ Looking Legend เหรอ L U R K I N G แล้วก็ Legend เป็นตัว L ตัวใหญ่นะ Legend L E G E N D ได้นะ โอเค ได้ลูกโป่งมาสิบอัน มันต้องได้มากกว่านี้อีก ได้พูมาอีกห้าอัน
อะไรอีก
ได้อะไร ได้ประตูว้าร์ปมาอีกหนึ่งอัน ต่อมา B B E B อ่ะ big
อ๋อคนนี้ไม่ใช่ปะ
big ตัวพิมพ์ใหญ่
เนี่ยบิ๊กฟุตพิน
ฟุต เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ O เนี่ย มันไม่ใช่ O ธรรมดาครับมันคือศูนย์ครับ
มันเป็นเลขศูนย์ เออ ใช่ อ่า ทุกคน แล้วก็ print P R I N T ได้อะไรบ้าง ได้ลูกโป่งมาสิบอัน ได้เค้กเหรอ ได้อะไรมาอีกยี่สิบห้าอันเนี่ย ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าเราได้อะไรมาอีกห้าอัน เนี่ยเราได้พลุมานี้ใช่ไหม จุดให้หมดเลย ว้าว สวยงามมากทุกคน โอเค สวยงาม อันนี้พลุเนี้ย แป๊บ โอเค แสดงถึงความ เอ่อ มีชัยชนะของเรานะ เดี๋ยวนะเรามาหาบล็อกที่มัน เราเจอกันก่อน ใช่นี้ปะ ไม่ใช่ ภาพไม่โหลดนะครับ อ่า บล็อกนี่ นีออนบล็อก กับเค้กใช่ไหมที่เราได้มา มันทำอะไรได้บ้าง เค้กทำอะไรไม่ได้ นีออนก็ทำอะไรไม่ได้ แต่อาจจะเป็นแสงสีสวยๆให้เราก็เป็นไปได้นะ ให้เรายืมมันเค้กเงี้ย หรือว่าแบบกินไปแล้วก็แบบ อยู่บนเรือไง น่าสงสาร
อ่า
ต่อมาประตูวาร์ป ประตูวาร์ปมันต้องมีอีกอันหนึ่งอะ
โอเคจัดไป
มาเรามาสร้างประตูวาร์ป คุณวิทย์ไปไหนเนี่ย โอ้โห โห ทุกคน สุดยอด มาเรามาสร้างแบบ ผมจะมาอุดรูตรงนี้เอาไว้นะฮะ มันจะได้ไม่ ไม่มาสะท้อนผ่านตรงนี้นะ
เอาเจ็บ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 
มันเจ็บได้ด้วยเหรอ
ลงน้ำ
โอ้โห นี่เล่นท้าทายนะฮะ เฮ้ย เชียร์ตายทุกคนเชียร์ตาย มาวิทเราต้องมาปิดรูมันหน่อย
ไม่ไม่ไม่มันต้องเสียง
เสียงเสียงเนี่ยเหรอ เสียงเสียงเหรอ เสียงเสียง ว่าแล้วว่าแล้ว คุณวิกเขาธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับ
ดึงนะ
โอเค ระวังบล็อกไม่ได้ เออ เข้าไป เฮ้ย เรือไม่ลด อย่างโหด
อ่าอ่า
เอาล่ะครับทุกคนก็ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ไอวินไอวิน
กดแชร์ กด subscribe วินก็ไปเหมือนกันครับ
ใครกดไว้เนี่ย
กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไอวินอือ
เรารอดตายมาได้แล้วคน ประตูว้าวที่สอง มา
ยังไม่จบอีกเหรอ
วู้